เดี๋ยวไปแก้ผักบุ้ง
นะ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ มุมเก่า โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ แล้วก็เจ้าของสวนนะครับ
วันเนี่ยมัน มันเงี้ย
<laughs> แล้วก็
เงี้ยมันไม่กิน
ด็อกเตอร์ติบนะครับ ผู้ชำนาญการ เอา ไปใช้ ไปเหตุงานทางไหนมื้อเนี่ย
โอ้คนละครับโย เบิ่งเลยเดียว
ใส่หน้ากาก จนหายใจบ่ออกเนาะ
ใส่ตลอดครับหน้ากาก บ่ใส่บ่ได้ อันตรายคือมือนี่
มื้อนี้ได้เงี้ยหยังมาเนี่ย
เงี้ยขี้กระเดียนเนาะครับ
ฮะ
เงี้ยขี้กระเดียน
เอามาใส่
มาติดหมอกก้นน้ำนี่แหละ
มุมเดิมครับอันนี้คือสวน ของลุงม็อกนะครับ หน้าบ้าน ฉันนั่งตกปลาอยู่คลองสวนหน้าบ้านนะครับ เมื่อใส่หัวอาหารพร้อมมันก็
งามเลย
มันจีบเลยว่า
คนขี้กระเดียน
มันสิกินเงี้ยบ่ล่ะหัวอาหาร
มันได้หลายบ่
เด้
อยู่ริมน้ำต้นมะม่วงนั่นน่ะ
พูดอ่ะ
หยุมกันเที่ยเดียวโอ้ว่ามันขนมเส้นเลยเว้ย
ไปยังน่ะ
คนขี้กระเดียนมัน
คนขี้กระเดียน
โอ้ยบักตีมเมื่อวานเนี่ยนี่เว้ย
วันหัวอาหารใส่ มอง ซิดเบ็ดครับพี่น้อง ให้ปลามาล่อ ให้ปลามันถือกินเงี้ยครับ เพิ่งว่าตกดิสมอง ท่านได้ยักตัวไป
บ่
ค้นหาเงี้ยเครื่องมือแล้วที ปลาบืนหลายเด้เนาะ
เมื่อรอบนึงละติดคอ
เอ้ย
มือฝนตก
อ๋อ อ๋อนี่จะใช้รอบไปนี่ติ
ฝนตกมาหล่นตรงนี้
อ๋อจะไปซื้อรอบมันเหรอติ ใช่ละ รอบ
อยากไว้คุณแล้วใบกล้วยทับนี่
อ๋อใส่รอบไป อ๋อ ขุดเป็นทางน้ำล้นไว้ นี่พี่น้องเพราะว่า น้ำล้นมาครับปลาออกจากสระ ใส่รอบดักไว้พี่น้อง ได้บ่ตีบได้บ่ เดี๋ยวไปครัวตีที่เอาหลายแท้ สวัสดีครับคุณ ชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอนะครับสวัสดีครับคุณแหม่มแหม่มมงนะครับ ตามมีปลาแท้เอาแกงครับปลาหลายอยู่ครับปลาหลายอยู่ครับผม ปลาบืนนกจากสาครับ ทั้งปลาคอปลาดุกปลาเข็ง เต็มครับนี่ฝนตกลงมาอีกน้ำล้นสระใส่รอบไว้พี่น้อง นี่ก็ธรรมชาติ อยู่น้ำหัวน้ำสวนนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องบางท่านอาจสิบ่ฮู้ว่าสิอยู่จังหวัดใดครับนี่คือจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้อง ชลบุรีครับชลบุรีนะครับ อยู่ในหัวในสวนก็ใส่แมสคือเก่าพี่น้อง ป้องกัน โควิดระบาดหนักครับพี่น้องช่วงนี้
ป้องกันที่โค
ป้องกันพี่โคนะครับพี่น้อง พี่โคจังไดสิหายจากประเทศหายจากทั่วโลก ฮะ ภายในปีนี้คาดว่า เป็นจั่งใดน้อเนาะ
อีก2 เดือนฮอดต่างจังหวัดแล้ว
2 เดือนน่ะ อ๋อ สวัสดีครับคุณฮักน้องตอนเมานะครับ เป็นได้เจ้ขายของ
บุรคันหนึ่งเท่าเลยบุร
อยู่นอร์เวย์บ่ป่า ครับสำหรับพี่แหม่มนะครับ พี่แหม่มนอร์เวย์ปลาหมายถึงปลาอะไรครับพี่
ปลาดวงเงี้ยเดี๋ยวมันใช่เป็นปลา เนี่ยเห็นไหน
นี่ครับนี่ครับพี่น้องโอ้โหรอรุ้นตั้งนานนะครับนี่คือ
เย้
ว่ามันจะรุดได้เนอะ เนี่ยครับได้แล้วครับ1 เมล็ดนะครับพี่น้อง อันนี้คือเรากำลังตกปลา ไปทำเมนูอาหารนะครับ เพราะว่าไปตลาดเราก็ไม่ไปนะครับ นี่ครับพี่น้องปลาดุก กำลังงามๆครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> สวัสดีนะครับคุณ สุกรมนะครับคุณปิยทิพย์นะครับ
เรียกดวงไงว่าเสียมนั่น
ปาดอยากได้ มาพี่ครับ
เอาเฮียเอาอยู่วะ
ได้แล้ว
ใช่ละ ตัวปลาใช่ละ ดำขึ้น <laughs> มันบัง เนี่ยครับปลา ประมาณจะ5 ตัวโล6 ตัวโลครับ
เดี๋ยวอยู่เก้าขีดสิพอโลล่ะ
มีสวาย หน้าบอ สวัสดีครับคุณเพื่อน
จักว่าน้อยว่าใหญ่เหลืออยู่เก้าขีดจังสิพอโล
พรนะฮะ <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศ แบบบ้านๆนะครับแต่ว่าบ่ได้อยู่ทางอีสานพี่น้องอยู่ทางชลบุรีนี่แหละครับ ปลาสวายหน้าบ่อ ไปสกครับพี่น้องกำลังเฮ็ดอยู่ทางในพุ่นนะครับ แต่ว่าเราวันนี้เรามา ห้อยบ่ถังใส่มันสิบ่บืนลงคือยังมื้อนั้นบ่
มือนั่นน่ะประคอโดน
ไอ้ที่ว่า
ประคอตัวนี้คือสุรูสุรูมึง
<laughs>
ก็สิเมียหลอกกันนะวะ
มันปลาได้ขึ้นมาติ
บ่รู้ว่าในทางก็ประคอ
<laughs>
แง่เลย
รุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องนั่นนะครับ
เนี่ยตีกันนะ
ไม้ครับ 1เมล็ดนี่เป็น2เมล็ดนะครับโอ้
ออกดอกเลยไหมผักแค่ไหม ผักแค่ออกดอกเลยไหม
มาตรฐานมาตรฐาน พอได้ปิ้ง แล้วก็
ตัวนี้มันมีหางเดียว เดี๋ยวตัวนี้มันมีหาง
กินกันเลี้ยงไหม
โดนมู
ไปปิ้งแล้วก็ ยังก็ต้มน้ำปลาร้าบ่
ไม่หลอกเนี่ย
สวัสดีครับคุณโกพัฒนะครับ
ย้อนมาโกรธ
เอ้าได้เลยติ ฮะ อะไรครับนี่คือเป็นการ
เบ็ด ดอกนั้นมันดอกไง
แข่งขัน
ดวงใหญ่เลยผมว่ามันใช่อันโต้ฝาไหม
มันง่ายอยู่ในกระป๋อง
กันตกเบ็ดนะครับ
กระท่อม เล็กน้อย
ตกเบ็ดในธรรมชาติ
เอายัดใส่ไหม
เดี๋ยวจะไปย่างไปเอา ถังมาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ถังอยู่ซื้อไหนบุเนี่ย เพิ่นเอาไปแล้วติ
ไปแล้ว
ฮะ ต้ม <laughs> ปลาดุกนี่ ต้มบ่น่าแซ่บหรอกครับพี่แหม่มครับผม
โอ้ปีก
ปิ้งดีสดน้ำ
ปิ้งเนาะ ปิ้งจ้ำเจียวข้าวเห้นียวแห้งๆ
ปีกแห งๆสดน้ำวะ
ไปหาถัง โอ้ยถังอยู่ไสบุ
บ่ไปหากีฬามาชี้เจ้าเห็นหรอ
ฮะ
โอ้ย
ไปยังติบ
อันเนี้ยขังนี่เนี่ยนี่
อันน่ะเบ็ดอยู่น่ะนะ
โอ้
อยู่กระป๋อง
หาแนวมาใส่
กระป๋องมันน่ะ
รุ่นครับพี่น้องรุ่นกัน สัก3 วินาที แกงใส่หน่อไม้ส้ม นอ โอ้เข้ากันครับพี่แหม่มครับผม แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะแกงโอ้มันนั่นหม้อแกงแซ่บๆเด้อ
เก็บ
กับได้ปลาเข็ง สวัสดีครับคุณสุภัตตานะครับนางเอกนักร้อง สวัสดีครับคุณนันนะครับผม
เอาฟังท่าน
โอ้ได้แนวไซมาแล้วบ่เนี่ยพี่น้อง
เห็นบ่เบ็ดอ่ะ
นี่เด็กกระป้องนี่เด็กมันวะ
ห้อยปลาดุกที่จับง่ายใช่
ตบหูเลย
ที่
เก็บเยอะ
ระวังเงียงเด้อโอ้แล้วครับพี่น้อง มีคันหนึ่งครับกำลังสีดึกดึกดึก
แจ้งตัวสองตัว
หนาหนาดวงมันจึง
โอ้มันยืดซื่อๆนี่นะมันขี่ก็เห็นตัวนี้
มาอยู่นี่20 ปีแล้วบ่ได้กิน <laughs> ครับพี่ เดี๋ยวโควิดซานะครับ พี่มีโอกาสนะครับ มาเที่ยว แถวจังหวัดชลบุรีนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ เป็นทุ่งสระ
เนาะยักษ์
ทุ่งสวนทุ่ง สระธรรมชาติครับ ผักมีสีใบหลายครับ แล้วก็
โอ้ย
ร่มไม้ธรรมชาติ มองนั่งกินเขา นะครับ
เห็นเบ็ดตกใจเยอะเลย
บรรยากาศดีครับผมว่างๆไปบ้านพ่อใหญ่ลีจะไปอยู่ ครับผม <laughs> บ้านพ่อใหญ่ลีก็โควิดซาผมก็สิไป เที่ยวหาเล่าอยู่ครับ อันนี้คือชลบุรีนะครับ พี่แหม่มนะครับผม
ไปไม่ก็ว่ามีโอ้โห
ผมมีหน้าที่ถือกล้องแล้วก็ยืนลุ้นนะครับ กับ
ของเที่ยววง
ทีมงาน <laughs> สวัสดีครับทุกท่านมามาครับ พี่น้องมากิน
มักบัวเขาคือสั่นก็ได้
ปิ้งปลาดุกครับปลาดุกตัวว่าท่านใหญ่ปานใดครับแต่ว่าปิ้งโอ้เหลืองแซ่บพี่น้อง
มักบัวป้านยั่วน้ำขังสีนั่นเขาเจ้าไปหาคนมันนะ
อะ บอกบัวป้ายใส่
บัวอยู่สีหุ่น
ฮะ
บ้านเขาคนน่ะอยู่ขอนแก่น
อ๋อ
บอกว่าเก็บเอารถคอยว่าหวงบอกว่าบัวป้าน
อืม
กินเข้าไปมันก็ขมนั่นแหละตัวมันตัวมันพวก
เออ โอ้แล้วนี่ยักษ์เบ็ดอยู่ติ
ยักเบ็ด
โอ้ย นะครับพี่น้องเดี๋ยว
เออตัวนี้
สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
รอดตาเขาได้ปะ รอดตาเดี๋ยว
บรรยากาศพืชผัก ซุ้มอยู่ทางล่างพี่น้องทางล่างนี่น้ำท่วมหมดแล้วครับ เหลือแต่ด้านบนนะครับ พี่น้อง มะเขือ
เสียกไม่ก็มีอยู่
นะครับ มะเขือก็ชื้นโดนฝน เป็นลูกตาม หน้าฝนลูกมันสิหน่อย จักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปกินกับ ลาบปลาแกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆ สวัสดีครับคุณ ธัญญา เก็บบักเขือไปกินกับลาบ หยังพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีลาบหยัง หม้อไปหลายหน่วยแล้วครับ เอาจัก 3หน่วย4หน่วย นี่ครับ โอ้ใบกะเพราไหมบ่มีแนวผัดใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ส่งมากินทางเกาหลีเนี่ยครับ ครับผมนะครับ คุณอธิศักดิ์นะครับ เดี๋ยว ว่างๆนะครับเชิญมาครับทุกท่านนะครับ โควิดซานะครับ พริกหน่อยแดงเตรียมต้นนะครับพี่น้อง อยู่นี้แพง หลายมะเขือโอ้ สบายดีครับสวัสดีครับ พ่อยี่ลี่ มะเขืออยู่ ที่นอร์เวย์ แพงมากเหรอครับ โอ้ แนวมันปลูกบ่ได้เนาะคือว่าล่ะ คิดฮอดเด้อครับผมคิดฮอดครับผมยี่ลี่ คิดฮอดคือกัน ไอ้นี่คือบรรยากาศที่ ยายลี่มานั่งกินข้าวกับซ้อเพิ่นล่ะ หม่องต้นบกม่วง ขามหัวครับพี่น้องกล้องสั้นนะครับนี่คือ กระท่อม ฮอลลี่ก็มาแล้ว อันนี้คือกระท่อม ผัดกะเพราปลาดุกสดๆครับผมครับคุณ กุ๊กกุ๊กไก่นะครับ ได้มะเขือ3หน่วยพี่น้อง สิไปตำบักหุ่งเหรอครับ ตอนนี้เวลา เริ่มจะพบค่ำนะพี่น้อง6 โมงกว่า นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การอยู่การกิน แต่ละมื้อแต่ละเว้นครับของพี่ธนินบ้านกกแคพี่น้อง น่าไปเที่ยวหาน้อเน้อ มามาครับพี่ มาเด้อครับเด้อโควิดซา ครับยายลี ลาบลาบลาบ อันนี้คือบรรยากาศบริเวณบ้านซอยบ้านผมนะครับ โควิดซาสิไปยามมาเลยครับยายลี เดี๋ยวจะกาง เต็นท์จัด ไฟแสงสี ต้อนรับพี่น้องสุผู้สุคนล่ะครับมาเที่ยวบ้านพี่ธนินบ้านกกแคครับ บรรยากาศ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแต่ว่า เมือง ชลบุรีนะครับพี่น้องอยู่แบบ ตามหัวตามสวนนะครับ อันนี้ก็คือ เวทีแมวน้อยสะเดิดนะครับหยุดการสร้าง ชั่วคราวนะครับเพราะว่า ร้านเล็กร้านหยังเขาเจ้าก็เริ่มปิดทยอย อยากกินอาหารทะเล จัดเต็มที่แล้วครับยายลี มีรีเจนซี่กินไหมครับผมอ๋อ เสียป๊อกนะครับ รีเจนซี่ไม่มีครับมีแต่ หงปีกหักนะครับ อนุรักษ์ กินแบบธรรมชาติเอ้า เฮ้ยจอย
ครับผมมาจ้า
เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่
กำลังหาตะไคร้จ้า หาตะไคร้
ว่า เอาอยู่ในครัวเฮ็ดหยังอยู่
สวัสดีค่ะ หมกกำลังหมกไข่ปลาจ้าหมกไข่ปลากับหมกตับ
อยู่ไสอาจารย์อยู่ชลบุรีครับสวัสดีครับคุณ
ชลบุรีจ้าชลบุรี
โกยคำเรคคอร์ดนะครับ
เนี่ย
ว้ย <laughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยายจอย สวัสดีครับ
ครับผม
นะครับคุณ
จ้า
สุมิตาเมืองย่าผู้ใดเป็น
หาตะไคร้อยู่จ้า
FC ยายจอยเนี่ยครับคือยายจอยเด้อพี่น้อง
จักผู้ใดพูดอะโว้ยดอก
เออยายจอยนี่ตอนแรกว่าสิให้เราเป็นไอ้ เล่นมุกยายยงครับ เสียงก็พอให้อยู่แต่ว่า บ่คือปานใดก็เลยให้เป็นตัวตนของเจ้าของ
จ้าจ้า
ครับ ไปเบิ่งดูเจ้าเฮ็ดหยังไว้
กำลัง หาตะไคร้ไปหมกไข่ปลาจ้า
เอาได้ปลามาแต่ไสคะ
โอ้ ตั้งแต่อ่างหัวละจ้าก็ตั้งได้มากก็ได้สำนี่ละตัวมันน้อยมันใหญ่ดอกอุ้มมาไหว
เตี้ย อ๋อบ่แม่นไอ้เอาอยู่ในสวนนี่บ่
ครับนี่ละดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่ละจ้า
ห้วยปลาเสียงมันบ่อนเมื่อคืนนี่ ฮะ
จ้า
เอาหมากัดเด้อ
บ่จ้า กัดคอขาดจ้า
<laughs> เอา อยู่บ้านบ่มีแนวแก้บ่คือยังเจ้าเฮ็ดหยัง
นี่จ้า
อะ
แบ่งมาจากครึ่งหนึ่งบ่ได้ครึ่งหรอกเศษ3/4
อันนี้อะไรฮะ
ไข่กับตับ
ไข่อะไรอะ
ซึ่งมัน ไข่ปลาจ้า
ไข่ปลา
จ้า มุดตัวมันจ้า อันนี้
เอ้าโตมัน
ไข่แท้จ้าพี่เต็มไปเลยไข่จ้า
โอ้นี่ครับพี่น้องปลาสวัสดี
ไข่จ้า ไข่
ยายจ่อยน้ำครับผมนะ FC เพิ่นสวัสดียายจ่อย
จ้าสวัสดีจ้า มึงตัวนะจ้า
ยายจ่อยอย่ากินปลาอีสบแม่ลูกอ่อนผี
อีก
ผีหยังก็ผี
ผีตาคน
ผีตะบุดเด้อ นะครับ
เฮ้ยโยเรื่องผี
แล้วเบิ่งปลาเจ้า
จ้าจ้ามึงตัวปลาจ้า
เอาปลาบืนรักษาตัวใหญ่ปานนี้ติ
โอ้ยจ้าเบิ่งได้พุ่นอ่ะ เบิ่งได้เจ็ด
โอ้ฝนตกพี่น้อง
เบิ่งได้เจ็ดจ้าดิโป้นึงยังบ่มุมอยู่
อันนี้คือ ปลาหยังก็
ปลาอีสบครับ
โอ้น้ำฝนตกน้ำมันลวง
จ้าจ้าจ้าปลามันลวง
ปลาบืน
อ่า
มาอยู่สวนครับพี่น้อง ปลาโถยายจ่อยเจ้ามานี่รถสองมื้อสามมื้อมื้อนี้ปลาเขาสิบ่หมด
จ้า มีแต่ปลา <laughs> เหมือนวัง
โอ้ยปลาสิบ่หมดซะบ่
เหมือนวังจ้า
ฮะ
<laughs> บ่มีเหลือ
โอ้อันนี้สิเฮ็ดเมนูใดแหน่ครับนี่
อันนี้ก็ซอยบางๆก้อยสุกด้วยจ้าเด้อ
ผิดกระบุนจ้าอ๋อผิดกระบุน <laughs> ยายจ่อยสิผิดกระบุนสวัสดีครับคุณ
โอ้ยสุกบ่ โอ้ยจ้าบ่มีหนังจ้าออกหมดแล้ว
ดาวดินนะครับ
<laughs> ออกหมดแล้วหมดโลกก็เบิดแล้ว
สวัสดีนะครับคุณ
พ่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ออกหมดแล้วบ่มีหยังดอก
สวัสดีพี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดหยังเกาะ
อันนี้ก็ เฮ็ดส้มแน่จ้าฟักเฮ็ดส้มเป็นตอนมากินได้จ้าพี่น้อง FC
เฮ็ดส้ม
จ้า
เอาแล้วไข่มันน่ะ
หมกจ้า หมกเป็นคือจังผู้ใดอยากหยังก็ให้ได้กินเบิดทุกอย่างละจ้าบอกมาเด้อจ้าเด้อแจ้งทางมาทางเพจ
เออ เอาถามอีกเที่ยแหน่ว่า
จ้า
ผัวเจ้าตั้งแต่พ้อกันมื้อนั้นปะกันแล้วติ
เรียบร้อยจ้าโสดจ้าซุมื้อเนี่ยโสด
โอ้ย เจ้านี่มาเอาดูแท้นี่แหมผัวแหม
ธรรมดาละจ้าเพราะว่าโสดมาตลอดปี
เอ้
โสดตลอดปีพี่น้องเลย
<laughs> เอา
จ้า
สรุปว่าคือ
ปลากับคนปลากับคนมันขึ้นหน้าตากันบ่ปลากับคนน่ะ
ถ้าป๋ากับผัวนี่
คือกันบ่จ้า
เจ้าป๋ากับผัวแล้วเจ้าสิมาเป็นแม่ครัวอยู่บ้านข่อยแม่นบ่เนี่ย
จ้า
เอา ยินดีต้อนรับ
โอเคจ้า
มาอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะคันว่าจั่งซั้นน่ะ
จ้าจ้า
สมผัวป๋านี่
จ้า
<laughs> สวัสดีครับเป็นตาแซ่บแท้น้อกินนำแหน่
จ้าจ้า
เด้อมาครับคุณดาวภู
โอเค
รักชินนะครับ
มาเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวก็เบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องเพิ่นยายจ่อยเพิ่นว่าสิเฮ็ดส้มปลาแล้วก็ ไข่ปลา
โดนเติบอยู่
ป๊าดไข่ปลากะละมังหนึ่ง
โดนเติบด้วยนี่หมกเสื้อเนี่ย
เฮ็ดไว้กินหลายๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
หมกเสื้อจ้า
ครับผมสวัสดีครับ คุณ จำเนียนราบทิพย์นะครับ มาครับ ต้ม ทั้งต้มทั้งลาบทั้งก้อยทั้งเห็ดส้มทั้งหมกไข่พี่น้อง บรรยากาศนะครับข้างหัวก็ เป็นสวนรอบทุ่งครับบริเวณบ้านผมนี่คือเป็นซอยตันนะครับพี่น้อง เงียบสงัด สงบนะครับ บรรยากาศคล้ายๆกันพุทธครับอู้ปีก็ วันหยุดทำงานนะครับเนี่ยผูกเปไว้นอนเรื่องต้นหมกม่วงหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ในบ้านบ่นอนครับนอนในเปต้นหมกม่วงครับสูงๆ
กล้องส่วนตัวครับ
ปลายี่สกติสวัสดีครับคุณประดิษฐ์นะครับ ปลายี่สก
ไป
ครับผมคุณประดิษฐ์นะครับ สาวโสดไปกินน้ำแน่เด้อจ้ามาครับมาครับผมมาครับ
อยู่ใส่น้อสามขวดมาไปน้อสามขวดอ่ะ สามขวดที่ไหนยะ
คุณจำเนียนนะครับมาครับมา เดี๋ยวพี่น้องผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับความยาวปลาตัวนี้นะครับ คาดว่าปริมาณประมาณ13กิโลนะครับ อันนี้คือไข่นะครับ เพิ่นบืน บะงาบมาครับพี่น้อง ก็เอาขึ้นมาปล่อยลองปล่อยเบิ่งแล้วเราบ่รอดครับพี่น้องก็ต้อง เอามาทำเป็นอาหาร เพราะว่าปลา อาจจะหลุดมาจากสระ ธรรมชาติพี่น้องเพิ่นปล่อยไว้เนาะพี่น้องก็เลย ลองปล่อยเบิ่งแล้วครับเพิ่นพะงาบพะงาบลอยมาก็เลยต้อง จับมาทำเป็นอาหารซะก่อนนะครับ ถือว่ามันเป็นเมนูอาหาร ของเราเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ สวัสดีจ้าคุณแสงเดือนนะครับ อันนี้คือระบบเครื่องเสียงแมวน้อยสะเดิดนะครับพี่น้อง เปิดเพลง ฟังล่อถ่าโควิดซ่า เราจะสร้าง เวที แมวน้อยสะเดิดแบบอลังการ งานสร้างสวัสดีครับคุณบอลลี่นะครับสวัสดีครับคุณคมกิจ ลาบปากตัวสั่น <laughs> แม่นครับแม่นครับ ปล่อยเพิ่นแล้วเพิ่น ผิดน้ำหรือจั่งใดบุครับพี่น้อง เอ้า พระเจ้าตกปลาอยู่นี่ไปหมดแล้วบ่ ได้บ่จิมอก ฮะ ได้บ่ ป่าธรรมชาติพี่น้องทั้งนี้แล้วก็เป็นสระธรรมชาตินะครับผม ฝนตกมาครับพี่น้องน้ำล้นสระล้นห้วย ไหลลังลงมาครับป่านี่ครับป่าบืนขึ้นมาซื้อนี่แหละครับ ประงาบประงาบอยู่ครับพี่น้อง เผลอๆครับมื้อแลงอาจสิมีตัวคู่เพิ่น นำมานะพี่น้อง สวัสดีครับน้องบอลลี่ บรรยากาศ อยู่ในสวนหน้าบ้านพี่น้อง ตะเว็นเริ่มค่อยลงดินแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ มืดโทรศัพท์เริ่มสิมองบ่เห็นพี่น้อง ครับ ก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ว่างๆอยู่แถว ชลบุรีหรือว่าใกล้เคียงนะครับโควิดซาพี่น้อง มาเที่ยวได้เด้อครับที่บ้านพี่ธานินท์บ้านกกแค นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ฮ่มไม้เย็นๆนะครับตำบักหุ่งสู่กันกินนะครับ ตำยอตำบัก เปียกแคพี่น้องใส่ มดแดงนะครับตำข่าตำเมียงข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ เวลาค่ำพบค่ำแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวโอ้สิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องพอให้ เฮ็ด ไลฟ์สดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพอได้ หายเครียดหายเศร้าหายขมนะครับหายจากโรคจากภัยเนาะพี่น้องเนาะจากโควิดนะครับ โควิด 2019 นะครับพี่น้องดูแลสุขภาพ แล้วก็ใส่ แมสนะครับพกเจลล้างมือนะครับพี่น้อง ดูแลเจ้าของนะครับพี่น้องทุกคน ก็ดูแล <coughs> ตัวเองหมดแต่ว่ามันจักสีมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่เห็นตัวตนที่จะมา แต่ว่าเราก็ พวกเราก็ ควบคุมพยายามดูแลตัวเองเต็มที่นะครับดูแล เรื่อง ยุกยานะครับ สารพัดอย่างเอามากินป้องกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องก็ อยู่ทั้งกงทั้งไก่ผู้ใดอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ คือสิสำบายนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะเข้าขั้นวิกฤตนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการประกาศ ปิดธุรกิจ ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพง เบิ่งกันในช่วงที่เกิดสภาวะวิกฤตโรคระบาดนะครับพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกันครับ ฮักแพงกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สำหรับไลฟ์นี้ครับ ผมวิธานินทร์บ้านกกแคพี่น้อง กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้อง บายบาย พ้อกันใหม่ครับ พ้อกันใหม่